แม่พฤษภาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อลุงแม่ป้า สวัสดีเอฟซีแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตอนนี้เฮาได้สมาชิกใหม่อีกหนึ่งตัวค่ะ นั่นก็เป็นลูกนางพฤษภานะคะ พฤษภาออกลูกมาเป็นเพศแม่ ตอนนี้กินนมเก่งค่ะ <laughs> หางด่าง ขากระด่างนะคะ ตัวออกมาสีดำนวลค่ะ สีดำนวลๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นม้าที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งแม่และลูก กินนมเก่งค่ะ รู้สึกว่าสิออกมื้อวานนี่ล่ะค่ะ นะคะ สิออกมื้อวานตอนบ่ายโมง บ่าย 2 โมงนี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ ช่วงที่เพิ่นออกนะคะ แอบออกเลยค่ะ <laughs> กินนมเก่งค่ะ นะคะ เพิ่นออกวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์วันที่ 23 บ่ มื้อวานนี่วันที่ 23 บ่ วันศุกร์นะคะ มื้อนี้วันที่ 25 ตรงกับวันเสาร์นะคะ ก็เลย ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ชื่อเป็นทางการ ก็เรียกน้องสุขใจอยู่ค่ะ นะคะ แต่ว่ายังบ่ได้ชื่อเป็นทางการนะคะ ก็ให้ตั้งชื่อว่าน้องสุขใจนะคะ เป็นม้าอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นสมาชิกใหม่ เป็นสมาชิกใหม่อยู่ในสวนค่ะ เป็นม้าเพศแม่ แม่เขาก็ขี่ได้ค่ะ ตัวนี้ ลูกไอ้ด่างนะคะ พ่อเขาชื่อด่างน่ะ กินนมเก่งค่ะ <laughs> กินนมเก่งนะคะ มื้อนี้ฝนตกก็เลยเกี่ยวหญ้าให้กินนะคะ เกี่ยวหญ้าแล้วก็มีฟางให้ลูกเขาได้นอนนะคะ เพราะว่าคอกมันชื้น ก็ให้เขาได้นอน นอนกองฟางนะคะ ก็เข้ามาเบิ่งคลิปแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ จะอัปเดต บ่ว่าจะเป็นมารวยลูกนางสีนวล บ่ว่าจะเป็นลูกของนางพฤษภานะคะ ชื่อเล่นเพิ่นก็ชื่อหนูน้อยสุขใจค่ะ นะคะ เพราะเพิ่นเกิดวันศุกร์มื้อวานนี่นะคะ ก็เลยให้ชื่อหนูน้อยสุขใจซะ <laughs> แต่ชื่อเป็นทางการ เอฟซีท่านใดสนใจอยากจะตั้งชื่อให้ก็โอเคนะคะ ทักเข้ามาค่ะที่ 0857283917 นะคะ อันนี้หนูน้อยสุขใจลูกไอ้ด่าง แม่ชื่อพฤษภานะคะ <laughs> แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า 0857283917 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ